สวัสดีครับ ผมช่างโจมือถือเสียงเก่งซ่อมได้ และคลิปวิดีโอที่ท่านกำลังรับชมในขณะนี้คือแบตเตอรี่ Air สอง บวมเป่งเลยโหน่ากลัวมากเลยนะครับ แบต บวมแบบนี้มันอาจจะทำให้หน้าจอเราเสียได้นะครับ มาครับมาลองแกะกันดูครับว่าบวมจริงหรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง โอ้โห เห็นไหมบวมเป่งเลย มันพองออกครับทุกคน นี่วิธีการก็ต้องค่อยๆแกะนะครับ ค่อยๆงัดแบตเตอรี่ออกมา เพื่อที่จะเปลี่ยนมัน แล้วโอ้ตัวนี้ใส่แพรจอน่ากลัวจริงๆครับ ถ้าแกะไม่ดีใส่แพรจอขาดเลยนะครับ แล้วนี่ครับแบตเตอรี่ที่ค่อยๆต้องแกะออกมานะครับ เพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวแบตเตอรี่มันจะระเบิดคามือเอานะครับทุกคน และนี่แบตเตอรี่ Air สอง ของบริษัทดิสซิ่งครับ เป็นงานมกรับประกันให้หนึ่งปีเต็มเลยนะครับ แจ๋วมากเลยนะครับ มา ประกอบเสร็จเรียบร้อย มาให้เหมือนเดิมนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ เนียนเหมือนเดิมเห็นไหม จอทัชทัชสกรีนได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เยี่ยมไปเลย ขอบคุณนะครับ